สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานมีซีรีส์เรื่องหนึ่งมาแนะนำค่ะ แต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็ถ่ายทำเสร็จไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วอ่ะนะคะ ก็รอมาหลายๆปีเลยค่ะ กว่าจะได้ชมนะคะ ซึ่งเป็นผลงานของคุณเฉินเซียว แล้วก็คุณเฉินอี้หานนะคะ ในซีรีส์จีนแนวปัจจุบันแบบโรแมนติกคอมเมดี้ที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินอีกแล้วนะคะ ชื่อเรื่องก็ Mister Delicious Miss Match นะคะสำหรับเรื่องนี้ใครสนใจก็มาติดตามชมกันได้นะคะ ตามกำหนดการแล้วก็เขาบอกว่าตามเนื้อข่าวของ Sohu Entertainment คือจะ on air ในวันที่ สิบแปด นะคะ เมษายนนี้ค่ะ ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ หลังจากที่คลิปนี้ on air นะคะ ก็ทั้งหมดจะมี สี่สิบหก ตอนด้วยกันนะคะ หลายท่านอาจจะงง เอ้า ทำไมมันเกิน สี่สิบ นะคะ พวกเราก็ต้องอย่างที่หวานบอกนะคะ ย้อนกลับไป เพราะว่าเรื่องนี้มันถ่ายทำตามกฎในสมัยนู้นน่ะ <laughs> สมัยของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเกิน สี่สิบ ตอน on air ได้นะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ตัวละครพระเอกคือเฉินโมอี้ค่ะ รับบทโดยคุณเฉินเซียวนะคะ แล้วก็นางเอกคือคุณไอวี่นั่นเองนะคะ คุณไอวี่เฉิน หรือว่าชื่อจีนเต็มๆก็คือเฉินอี้หานนะคะ รับบทเป็นหลวนถังค่ะในเรื่อง ก็ณจุดนี้นะคะ เรื่องนี้เอ่อก็น่าจะ on air แน่ๆเนาะในวันที่ สิบแปด เมษายนนะคะ เพราะว่านี่ก็รอมาหลายๆปีแล้ว เรื่องนี้ถ่ายทำเสร็จเน้นอีกทีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบเก้า นะคะ ในปีนี้มัน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอ้โห นานมากๆเลย แต่ว่าเราก็จะเห็นได้ว่าหน้าตาของนักแสดงยังละอ่อนมากๆเลยนะคะ สำหรับในเรื่องนี้นะคะ ก็จะเอ่อ on air ทาง Mango ที วี ค่ะ แล้วก็มีเอ่อเขาบอกว่าลงทางด้านเจ๋อเจียง Satellite ที วี ด้วยนะคะ แล้วก็มีหูหนาน Satellite ที วี ก็ถือได้ว่าโอเคน่าจะเป็นอะไรที่ที่ลงหลายแพลตฟอร์มอยู่ทั้งแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งแล้วก็แพลตฟอร์มที่เป็นสถานีโทรทัศน์ในประเทศจีนนะคะสำหรับในเรื่องนี้นะคะ เขาบอกว่าที่ไม่มีการ on air สักทีอาจจะเป็นไปได้ที่บทละครแล้วก็คุณภาพของการถ่ายทำนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ในแง่ของผู้เล่นนั้นผู้เล่นโอเค แต่ว่าในจุดที่เป็นเรื่องราวของคุณภาพในการถ่ายทำนั้นเขาบอกว่าคุณภาพไม่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีตัวผู้เล่นดีก็ตาม แต่ณจุดนี้มันก็คือเราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะเพื่อนๆ <laughs> ต้องดูกันนะคะ แล้วถึงจะบอกได้ว่ามันดีหรือไม่ดีเนาะ แต่ว่าในในจุดนี้ก็คือเป็นแบบนักข่าวเขาพูดกันมานะคะ ว่าไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะหลังจากที่ถ่ายทำเสร็จในปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วทำไมมันถึงไม่มีการ on air สักทีนะคะ ก็มีการพูดถึงเรื่องคุณภาพของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยแหละค่ะแต่ว่านะคะอย่างไรก็ตามเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเรื่องนี้นะคะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่านางเอกนะคะแล้วก็คุณพ่อเนี่ยค่ะคือยังไงดีคือคุณพ่อนะคะเป็นเชฟเป็นเจ้าของร้านอาหารนะคะเพราะฉะนั้นก็มีความหวังว่าลูกสาวของเขาเนี่ยจะเข้ามาดูแลร้านอาหารเล็กๆของครอบครัวเนี่ยในอนาคตต่อไปค่ะแต่ว่านะคะนางเอกของพวกเราไม่ได้ต้องการจะมาดูแลร้านอาหารนางเอกของพวกเรานั้นอยากจะไปเป็นนักชิมนะคะที่สามารถจะเดินทางไป ทานอาหารได้ทั่วโลกเลยนะคะดังนั้นแล้วก็เลยนี่แหละไอ้ความความแบบต้องการมันไม่ตรงกันนะจุดแรกแต่ก็ยังอยู่ในอุตสาหกรรมอาหารใช่ไหมคะแต่ทีนี้ต่อมานะคะทางด้านของคุณพ่อของนางเอกเนี่ยพ่อของหลวนถังนั้นก็ได้รับหวังโม่อี้ค่ะเข้ามาเรียนทำอาหารนะคะนี้ภายใต้อิทธิพลของหวังโม่อี้เนี่ยแหละค่ะก็ทำให้หลวนถังนั้นโอเคไม่แบบว่าไม่ไม่เอาเฉพาะกินอย่างเดียวแล้วนะคะก็หันมาสนใจการการปรุงอาหารการทำอาหารค่ะความสัมพันธ์ของทางพระเอกนางเอกนั้นก็เข้ามาแบบค่อยๆซึมนะคะเป็นรักซึมลึกเรื่อยๆซึ่งมีตัวเชื่อมก็น่ารักมากๆคือคุณพ่อนั่นเองนะคะซึ่งคุณพ่อนั้นชอบมากๆเลยว่าที่ลูกเขยคนนี้ก็ถ่ายทอดทักษะทั้งหมดเลยค่ะให้ไปเลยนะคะทีนี้ถ้ามันเรียบง่ายแบบนี้มันก็ไม่เรียกว่าละครที่มีกว่า สี่สิบ กว่าตอนนะคะมันก็ต้องเกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างขึ้นกับพระเอกของพวกเราค่ะเพราะฉะนั้นนะคะหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยหวังโมอี้พระเอกของพวกเราสูญเสียการรับรู้รสชาติของเขาไปนะคะซึ่งณจุดนี้ค่ะนางเอกของพวกเราก็เข้ามาเติมเต็มค่ะหรวนถังเข้ามาอาสาที่จะเป็นผู้ชิมอาหารนะคะของหวังโมอี้ในในทุกๆเมนูเลยค่ะทีนี้ด้วยการให้กำลังใจของนางเอกของพวกเรานะคะก็ทำให้หวังโมอี้นั้นกลับมามีความมั่นใจในการเป็นเชฟแล้วก็ค่อยๆเอาชนะความยากลำบากแล้วก็ได้นะคะค่อยๆฟื้นคืนประสาทสัมผัสรับรสชาติกลับคืนมานะคะซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้เรื่องราวค่อยๆ happy ending happy ending ขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จะมาที่พล็อตเดิมก่อนนะคะจากต้นเรื่องเลยก็คือพ่อนั้นอยากจะให้ลูกสาวน่ะมาสืบทอดร้านอาหารของครอบครัวแต่ว่าลูกสาวนั้นไม่ถนัดนะคะทีนี้มันก็มีในจุดของแบบเออยังไงดีอะคือเมื่อเวลามันผ่านไปหลายๆปีแล้วลูกสาวก็ไม่มีปฏิกิริยาที่จะกลับมาดูแลร้านนี้อย่างจริงจังนะคะเพราะฉะนั้นพ่อก็เริ่มรู้สึกแบบอืมท้อแท้ละร้านอาหารนี้คงจะต้องปิดจริงๆแล้วก็ไม่มีกระแสเงินสดที่จะมาหมุนเวียนคือจะมาปรับปรุงร้านให้มันใหญ่ขึ้นอะไรแบบนี้นะคะซึ่งณจุดนี้นะคะพระเอกของพวกเราค่ะในตอนที่เขานั้นได้ฟื้นฟูไอ้ประสาทสัมผัสด้านรสชาติกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเขานั้นเนี่ยโอ้โหปกติเลยได้รับคำเชิญจากโรงแรมห้าดาวภัตตาคารห้าดาวแล้วก็มิชลินต่างๆนะคะคือที่มันติดอันดับอยู่แล้วเนี่ยให้เขาอะไปทำงานด้วยแต่ว่าเขาไม่ไปค่ะเพื่อนๆเขานั้นก็มานะคะดูแล นี่แหละมาขอรับช่วงต่อนะคะร้านที่เป็นร้านอาหารเล็กๆของอาจารย์ของเขาคนแรกก็คือพ่อของหลวนถังนี่แหละแล้วก็เริ่มมาจากการทำเกี๊ยวก่อนเลยนะคะเมนูเกี๊ยวค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะโอ้โหก็ได้ใจของคุณพ่อตาไปแล้วก็ได้ได้ใจของลูกสาวคือลูกสาวก็มาร่วมด้วยช่วยกันกับกับพระเอกนะคะก็คือเอ่อทั้งแฟนคือเป็นแฟนกันด้วยแล้วก็มาทำร้านอาหารด้วยกันด้วยนะคะก็ถือได้ว่าจบอย่างดีแฮปปี้มากเลยนะคะซึ่งณจุดนี้นะคะก็มันจะเป็นละครไอดอลก็จริงค่ะแต่ว่ามันก็มีเรื่องราวนะคะของอาหารแล้วก็เมนูอาหารที่ที่คนน่าจะชอบกันเนาะแต่สำหรับหวานแล้วเนาะหวานก็จัดให้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องไปลองดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ได้รีบอะไรเพราะว่าถ้ามีเรื่องอื่นก่อนเราก็ดูก่อน <laughs> อย่างเรื่องของคุณหยางจือก็ยังคงติดมากๆอยู่แล้วก็เรื่องของน้องจางจิงอี้หวานก็ดูอยู่ทุกวันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะกดเข้าไปดูในวันที่ สิบแปด เมษายนนะคะก็น่าน่าสนใจคือได้ดูเห็นอาหารอะไรสวยๆเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวดีๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะใครที่แบบเออชอบในแนวนี้นะคะก็สามารถที่จะมาติดตามดูกันไปพร้อมๆกับหวานได้นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เริ่ม on air นะคะวันที่ สิบแปด เมษายนแล้วก็แพลตฟอร์มที่ไปรอดูกันได้ก็จะเป็นแพลตฟอร์ม Mango ที วี นะคะอ่ะละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วเดี๋ยวเราประทับใจอะไรบ้างในเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีหลังจากที่ได้ดูบ้างแล้วอ่ะนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็แฟนๆของคุณเฉินเซียวในประเทศไทยก็เยอะอยู่นะคะเพราะฉะนั้นได้ดูในช่วงที่เขาหน้าตาแหมยังละอ่อนอยู่นะคะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งหลายปีมาแล้วเนาะแปดปี แปด ปีนะคะก็ได้ดูกันสักทีค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ